โฆษณา
ร้าน Roblox Shop TH บริการเติม Roblox rate 5 และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน map Anime Battle Simulator ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนเล่นและระบายไม่ใช่ระบาย อธิบายระบบเกมนะครับผม เราก็จะแจกเทคนิคในการฟาร์มด้วย ซึ่งเทคนิคในการฟาร์มของพี่เนี่ย มันเหมือนคนอื่นไหมอันนี้พี่ไม่ทราบนะแต่คนอื่นเนี่ย อัพเลือดเยอะแบบพี่หรือเปล่า อันนี้พี่ไม่รู้นะ แต่พี่จะเล่นสายเน้นเลือดนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาอธิบายระบบเกมก่อนอ่ะอย่างแรกแจกโค้ดนะครับผมนะเอาไปเบิ้งนะครับเบิ้งโค้ดเนี่ยสามารถกดไอ้รูปนกฮูกนะครับผมเอ้ยไม่ใช่นกสีฟ้านะครับ แล้วก็ใส่โค้ดไปได้ นกฮูกเฉยนะครับอ่ะโค้ดก็จะมี 3 โค้ดนะอ่านได้เลยนะครับ ก็จะมี re stat นะครับ คูณเย็นได้ gem แล้วก็บวก lucky ประมาณนี้นะครับ พี่จะปักหมุดไว้ให้นะ ก็เติมกันดีๆนะ ไม่ใช่มาถึงปุ๊บเวลหนึ่งแม่งกดเติมโค้ด re stat นะครับผม โอ้โห เยี่ยมเลยนะ ให้นิ้วโป้งไปเลยนะครับผม <laughs> อ่ะต่อมานะครับ เกมนี้คล้ายๆ Anime Fighter Simulator นะครับ เปลี่ยนจากระบบไอที่จิ้มมอนเป็นต่อยมอนแทนนะครับผมรอบนี้เราก้าวร้าวแล้วเราเก่งขึ้น มอนเนี่ยสามารถสู้กับเราได้นะครับ และเรา สามารถตายได้นั่นเองนะครับผม เย่เล่นมาเพิ่งเจอเกมที่กูสามารถโดนฆ่าได้นี่แหละ สำหรับเกมแนวนี้นะ <laughs> น้อยมากส่วนใหญ่มันจะแบบ เรายืนเป็นซากอะ่ะแล้วก็ให้มอนมันไปสู้กันเองอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็ง่ายๆครับ เราสามารถแบบต่อยแล้วก็สามารถใช้ skill ในการสู้รบไปด้วยได้นะครับผม นี่โคตรเฟี้ยวอ่ะช่วงแรกเล่นนะครับผมพอเล่นไปสักพัก ไอ้เชี่ยนี่มัน Anime Fighter Simulator นี่หว่า <laughs> เล่นแบบมันเหมือนกันจังวะก็ง่ายๆนะครับผมมอนเนี่ยก็จะมีระดับ0 5ก็ขึ้นตามด่านเนาะซึ่งมันก็จะตามเลเวลมันจะมีเลเวลเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะมีบอสนะครับผมบอสเนี่ยก็จะเกิดนะครับมันก็จะมีป้ายแผ่นป้ายโง่ๆบอกตรงนี้นะครับว่า เอ้ย มันจะเป็นด่านไหนนะซึ่งโลกแรกเนี่ยก็จะเป็นฟิเซอร์เนี่ยตอนนี้มันก็คือฟิเซอร์นะครับผมเราแค่เอาฟิเซอร์เอ้ยไม่ใช่เอาแค่เอาเราเนี่ยมาฆ่าฟิเซอร์นะครับเดี๋ยวเรามาให้ดูบอสกันดีกว่า30 วินะครับ ต่อมานะครับเราพูดถึง stat กันหน่อยนะครับ stat ในเกมนะครับจะมีทั้งหมด 3 อย่างนะครับ stat อันแรกเนี่ยกากบาททิ้งเลยนะครับไม่จำเป็นนะครับให้สนใจแค่2กับ2กับ3แค่นั้นนะครับ3นะครับนั่นก็คือเลือดของเรานะครับพี่จะเล่นสายเลือดนำนะครับผมและช่วงสุดท้ายเนี่ยค่อยกด re stat แล้วค่อยมาอัพ skill นำนะครับผมช่องที่2เนี่ยคือช่อง skill เนาะก็คือ skill ตรงเนี้ยเราสามารถมี damage แรงขึ้นนั่นเองเนี่ยครับผมตามที่เราอัพเนาะโอ้โหดูคนลุมตี ฟาดด้วยแจมด้วยจู ตุ้มประมาณนี้นะครับบอสก็มีปุ๊บแล้วก็ได้รับของ EXP จะมีกล่องปุ๊บรับแค่นี้เลยนะ บอสก็มีแค่นี้แหละนะครับผมสำหรับเกมนี้แม่งไม่มีอะไรเลย อาจจะ น่าเบื่อหน่อยสำหรับบอสซึ่งเดี๋ยวก็รอดูในอนาคตว่าจะมีแบบระดับโหดๆกว่านี้ไหมนะครับผม อ่ะก็จะประมาณนี้ทุกโลกนะครับจะมีบอสให้นะมันก็จะอยู่ตามเวลาเกิดนะครับผมอ่ะ ต่อมานะครับนั่นก็คือระบบ quest นะครับผม quest เกมนี้นะครับจะมีเป็นรายวันนะครับโค้ด โลกแต่ละโลกนะครับซึ่งมันก็จะเขียนบอกนะว่ามี5 quest นะครับมันก็จะมีเงื่อนไขให้ทำนะครับผมยิ่งยากยิ่งได้รับเพชรเยอะนะครับแล้วก็จะมีตลอดเวลานะครับผมอันนี้ก็ ปลดล็อกละมั้งอันนี้พี่ก็จำไม่ได้ละลืมนะครับก็นั่นแหละตามนั้นนะครับแต่พี่ไม่ค่อยได้สนใจตรง quest นี้เท่าไหร่นะครับสิ่งสำคัญของ quest นี้ก็คือได้ gem gem ล่ะเอาไปทำอะไรนะครับ gem ของเกมนี้นะครับก็จะเอามาเอาไว้เสริมนะครับถ้าใครเคยเล่นพวก Pet Simulator จะเข้าใจเรื่องระบบนี้นั่นก็คือ เอาเพชรมาแลกสิ่งที่ เรื่องไงเสริมให้เราเก่งขึ้นนะครับเช่นอันแรกนะเดี๋ยวพี่จะอธิบายตรงนี้ทั้งหมดก็คือจะเป็นเพิ่มเลเวลของสัตว์เลี้ยงเรา เพิ่มในหน้าที่นี้คือสมมติเราตีแล้วได้ EXP 5 ถ้าเราอัพไปปุ๊บอาจจะเป็น6เข้าใจใช่ไหมง่ายๆนะครับต่อมาครับเพิ่ม EXP ของตัวละครเรา สร้างความเสียหายก็คือต่อยธรรมดานะครับ อันเนี้ยคือพี่กาลบาดทิ้งได้เลยนะจริงอย่าไปกดนะโคตรเสียดายเพชรนะครับผม และอันที่4นะครับก็จะเป็นแม่เหล็กครับเหมือน Anime Fighter ดูดเงินจุ๊บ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 เหมือนหลายๆเกมแหละแม่ง เพราะเราเล่น Anime Fighter เนาะเราก็ต้องพูด Anime Fighter นะต่อมานะครับผมก็จะเป็นเปิดไข่นะครับเปิดไข่แหละก็คือเพิ่มจำนวนสมมุติเราเปิดได้ทีละ2ฟองเราอัพปุ๊บก็จะเป็น3อัพอีกก็จะเป็น4นะครับอันนี้ก็จะเป็น speed ของการเปิดไข่นะครับทุกที่เราเปิดไข่แบบจึ้งจึ้งอันนี้ก็จะเป็นจึ้ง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 เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ทำเอฟเฟกต์เสียงด้วยและอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น lucky นั่นเองนะก็อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะกันว่าจะเอาอันไหนนะแต่ส่วนตัวเอาแบบแนะนำนะครับก็จะมี1 2แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผม ก็คืออันแรกเนี่ยแนะนำเต็มได้เต็มก่อนนะครับผมแล้วก็อันที่2นะครับ ทำไมถึงเน้นไปที่อันแรกนะครับผมเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ย เวลยิ่งเยอะยิ่งโหดครับผม บอกไว้ก่อนนะและมันเป็น แนวพี่พี่จะเน้นสัตว์เลี้ยงในการสู้เป็นหลักนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้เราก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ ระบบต่างๆซึ่งมันจะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งนั่นก็คือ ตัวละครหรือฮีโร่หลักของเรานั่นเองนะครับซึ่งเขาก็จะมีเงื่อนไขอีกแล้วนะครับแม่งเกมนี้แม่งเงื่อนไขมันโคตรเยอะเนี่ยก็คือเราอยากได้ตัวต่อไปนะครับสมมติพี่มีเลือกโกคูมาแล้วพี่อยากได้ลูฟี่มังกี้ดีลูฟี่เขาก็จะมีเงื่อนไขว่าเวล20ก่อนนะครับแล้วก็พกเงินมา 200,000 นะ200,000 หรือ 20,000 วะพี่จำไม่ได้นะครับก็คือเราสามารถปลดล็อกหรือซื้อ ตัวละครลูฟี่ได้นั่นเอง อ่ะพอเสร็จแล้วเราอยากได้ลูฟี่แล้วอยากตัวอื่นอีกนะครับก็จะมีเงื่อนไขอีกแล้วนะครับผมเวล40ใช้เงิน เท่าไหร่วะ200,000ไม่ก็700,000พี่จำไม่ได้นะประมาณนั้นนะครับแล้วก็อยากได้ตัวที่4ตัวสุดท้ายแล้วเราจะปลดล็อกครบ ก็จะใช้เงินอยู่ที่24ล้านครับเวล75ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม และ หลายๆท่านเนี่ยก็เริ่มสงสัยนะครับว่าไอ้หลอดเนี่ยมันมีไว้ทำไมนะครับก็ง่ายๆครับมีตัวละคร1ตัวอยู่ที่โลกฟิเซอร์ถ้าเราซื้อตัวละคร2ตัวเราจะได้ไปโลกของ ไคโด โลกที่3ก็จะเป็นของเพนนะก็ง่ายๆวันพีซ เอ้ยไม่ใช่ดราก้อนบอลวันพีซแล้วก็นารูโตะนะครับผมทั้ง3อย่าง ก็แน่นอนครับซื้อตัวละครได้3ตัวถึงจะปลดล็อกถึงด่านสุดท้ายในปัจจุบันนะครับผม ทั้ง4ตัวละครนี้นะครับพี่ขอจบเลยนะพี่ตอนแรกพี่กะจะรีวิวตัวละครพี่นั่งคิดไปคิดมาเฮ้ย รีวิวดีปะวะ รีวิวก็ได้นะก็ ทั้ง4ตัวเนี่ย โกคูดีสุดนะครับจบเลยนะนั่นแหละ <laughs> ก็ง่ายๆนะก็ skill นะครับ อธิบาย skill เลยนะ skill โกคูเนี่ย skill 1เนี่ยก็จะเป็นแบบ skill รอบๆนะครับเราสามารถกดค้างแล้วปล่อยตึ้มประมาณนี้นะครับต่อมาครับ skill X ครับผมก็จะเป็นการโยนพลังไปอย่างงี้แมวตุ้มทำ damage นะครับค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับ skill นี้ค่อนข้างใช้บ่อยเหมือนกันปุ่มประมาณนี้ต่อมาครับ skill C ครับเนี่ยก็จะเป็นโยน จิ้ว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 นะครับเป็น skill ปล่อยพื้นรัวๆรัวๆรัวๆนี่ครับผมแล้วก็ skill V นะครับผมกดปุ๊บ ขาเบขาเบขาขึ้นเต่านี่นะครับผมตรงๆเลยนะครับอยู่ที่เราหันหน้านะสำหรับขึ้นเต่านะครับแล้วก็ skill F ครับนี่บอลเกนกิ ตุ้ม นั่นแหละครับจบแล้วนะครับสำหรับ เจ้าโกคูนะครับเราพาไปตัวต่อไปเลยนะครับผม พี่บอกแล้วนะว่า โกคูดีสุด <laughs> ส่วนตัวที่เหลือนะครับผมก็ลูฟี่นะครับหมัดยางยืด skill 1นะครับ skill 2หมัดยางยืดนะครับผม skill 3ตีนยางยืดเอาเตะครับผมใช้ตีนใช้ขาเตะ skill 4ครับskill V ก็จะเป็นทุบพื้นตุ้มใช้ตีนแตะลงพื้นและสุดท้ายครับ F รัวๆตับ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 ทำไมฮะสำหรับ skill F นะครับผม ก็น่าจะเอาไว้ต่อยบอสมั้ง ประมาณนี้ต่อมาครับ เดกุนะครับจาก My Hero Academia เผื่อใครไม่รู้จักนะก็ skill 1นะครับผมจะเป็นยิง smash นะครับผม skill 2ก็จะเป็นยิง smash อีกทีอ๋อไม่ใช่ครับ skill 2เนี่ยจะเป็น ทุบเหมือนลูฟี่ skill 3เองเนาะ เอาตีนตบปืน skill 3นะครับก็นี่ smash อีกแล้วนะครับแต่อันเนี้ยค่อนข้างแคบนะสำหรับ skill 3แต่กว้างนะครับแคบแต่กว้างนะครับ skill 4ครับ เห็นอะไรไหมหมุนตัวครับผมปุ๊บเตะครับผมลงพื้นอารมณ์แบบหมุนตัวแล้วก็ตีนกระทืบพื้นเหมือน skill 2นะครับแต่กว้างนะครับผมและ skill สุดท้ายครับ skill F นะ นี่ไงประมาณนี้นะครับเหมือน skill 1เลยแค่เร็วครับ แล้วก็ใหญ่ แล้วก็แรงนั่นแหละครับ ตัวสุดท้ายนะครับนารูโตะของเรานั่นเองนะครับผม เจ้าพ่อหนุ่ม ชอบก้นนะครับผม skill 1ครับเป็นปลาดาวกระจายฟิวนะครับ skill 2นะครับ ปล่อยร่างเงาโง่ๆพุ่งไป3ฮัทนะแล้วก็ต่อยตุ๊บตุ๊บแล้วทำให้มอนกระเด็นนะครับ และชอบ bug ครับมอนเลือดเต็มครับผม ก็อันนี้ระวังด้วยนะต่อมาครับ skill 4เอ้ย skill 3ครับจะเป็นกระสุนวงจักรรอบแขนนะครับไม่รอบมือนะครับแล้วก็ปล่อยไปข้างหน้าประมาณนี้ ซึ่งเรากดแล้วเราวิ่งเร็วนะนี่เรากดตุ๊บ แป๊บเดียวแค่นั้นนะครับ แล้วก็ skill F ครับผมจะเป็นเรียกเงามาระเบิด กระสุนจากข้างหน้า และ skill สุดท้ายครับเฮ้ย skill V สิเมื่อกี้อ่ะแล้ว skill สุดท้ายครับ skill F นี่จะเป็น skill ที่ดีที่สุดของนารูโตะแล้วนะครับนี่ต้มอารมณ์คล้ายๆเบิร์นกินกีของโกคูนะซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับ skill ทั้งหมดเนี่ยพี่เชียร์ไปค่อนข้างทางโกคูนะเพราะว่า skill โกคูเนี่ยไกลกว้างนะครับผม damage อาจจะไม่ค่อยดีเท่าตัวอื่น ไม่ใช่ไม่ค่อยดีแบบมันก็เหมือนกันแหละ แต่คือมันอาจจะแบบไม่ได้เร็วและแรง และ อะไรหลายอย่าง แต่คือ skill มันไกลและค่อนข้างกว้างนะครับผมสำหรับส่วนตัวพี่นะพี่ว่ามันค่อนข้างดีนะครับ แต่อาจจะมีข้อเสียเรื่อง skill เปิดคือ skill Z แค่นั้นเองช่วงแรกๆนะครับ ก็หมดแล้วนะครับผมประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องระบบในเกมนะ ก็วิธีไปโลก2เราบอกแล้วเนาะก็คือซื้อฮีโร่นะครับ สำหรับไอ้สุ่มไข่นะครับ อันนี้เป็นแนะนำก็ระดับ rare เนาะไปโลกต่อไปก็ ทำอย่างเงี้ยทุกครั้งนะครับ ที่ไปถึงโลกต่อไปและไปถึงโลกสุดท้ายนะครับ ค่อย เขาเรียกไง ค่อยหาตัวนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคในการฟาร์มแล้วนะครับ ก็เข้าใจง่ายๆนะครับ คนอื่นนะครับ พี่เห็นเล่นพูดกันแบบตรงๆอ่ะก็คือหลายๆคนเนี่ยเล่นแล้ว ไม่ได้ ใช้สัตว์เลี้ยงเป็นหลักนะครับผมอ่ะพี่จะเห็นนะครับที่เขาใช้กันก็คือลากมอนครับเอา ต่อย ปื๊บปื๊บปื๊บเอาต่อยไปโดน พี่ไม่ค่อยได้ลากเท่าไหร่ เนี่ยปุ๊บลากมอนนี้แล้วก็ dash dash แล้วก็ skill ฟิว dash skill ฟิวนี่โคตรเท่ฟิวนะพี่เห็นว่าวิ่งวนอยู่เนี่ยแบบวิ่งวนทั่วแบบพี่ก็นั่งงงทำทำไมวะแล้วมันลากมอนพี่ไปด้วยนะประเด็นคือพี่ก็ฟาร์มอยู่มันก็มาลากมอนพี่พี่ก็ ไอ้นี่มันอยากโดนหมัดเว้ยเฮ้ย ก็คืออันเนี้ยจริงๆอ่ะมันทำได้อะพี่ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่คือมันจะเสี่ยง ที่จะให้เราตายนะครับแล้วก็ค่อนข้างเสียเวลานะอันนี้สำหรับส่วนตัวพี่นะ คนอื่นไม่รู้คิดยังไงหรอกแต่สำหรับส่วนตัวพี่คิดว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ถามว่ามันแรงไหมแล้วมันได้มอนเยอะไหมใช่ครับมันได้เยอะ แต่คุณจะไหวเหรอกดอย่างเงี้ยจนเวล100อ่ะ อันนี้ต้องเป็นแนวคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะพี่เห็นส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยเล่นนะครับผมอัพเลือดน้อยมาก นะจะมีไปอัพ skill นะครับอัพต่อยพี่ก็งงอัพต่อยกันเต็มเลยพี่ก็อัพเหมือนกันช่วงแรกเพราะพี่ต้อง test แล้วหลายคนไม่รู้นะก็แนะนำว่าอัพแต่ skill กับเลือดแค่นั้นนะครับผมแต่พี่เล่นเนี่ยพี่จะเน้นเลือดอย่างเดียวนะครับช่วงแรกๆนะทำไมต้องเน้นเลือดนะครับ เพราะเราจะเน้นให้ unit เราตีครับหรือไอ้เพจเราเนี่ยตีนะครับผม ลองคิดดูนะถ้าน้องลากงั้นนะแล้วน้องกด skill ทั้งวันเนี่ยกับพี่นะครับผมกดต่อยเงี้ยปุ๊บแล้วก็ skill ใส่มอนให้มันโดนสักตัวหนึ่งให้มันวิ่งมาหาเราเงี้ยครับผม เงี้ย จึ๊บแล้วเราก็ยืนเฉยๆนะครับให้มอนเราตีนะครับผมเงี้ย กับเองอ่ะวิ่งหลบ skill วิ่งหลบแล้วก็ skill วิ่งหลบแล้วก็ skill กลัวตัวเองตายเงี้ยครับก็อันนี้คิดดูเอานะครับว่ามันต่างกันยังไงนะอันนี้พี่ค่อนข้างสบายในเวลาเล่นนะครับผมพี่ก็ยืนพี่ตีตีตีแล้วก็ยืน เพราะพี่แทบจะเป็นอมตะครับมอนเนี่ยทั้งแบบลุมตีก็ไม่ตายครับ <laughs> ตอนนี้ลุมตีทั้งแบบก็ไม่ตายตอนนี้ เพราะว่าเลือดมันเยอะครับและ การเด้งเลือดมันค่อนข้างแรงครับคือมันเด้งคืนเลยคือสมมุติน้องเลือดลงไปแบบล้านหนึ่งแม่งเด้งเลยปึ้งล้านหนึ่งคืนคือมันก็เลยไม่ตายไงแล้วมอนเราก็ตีเร็วตีแรงเพราะว่าถ้าวิ่งจะเห็นเนาะว่ามอนเนี่ย ตีไหม นั่นแหละนะครับผมมันไม่ได้ตี ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยเป็นตัวหลักเราต้องทำ damage เป็น main หลัก ไม่ใช่ นะครับผมสัตว์เลี้ยงดีกว่าครับ สัตว์เลี้ยงเป็น main ดีกว่านะจะเห็นนะครับว่า เนี่ยตี 9,000 กับ6 9,000 6,000ครับประมาณนี้ซึ่งเราเนี่ย กด F เนี่ย skill ultimate ที่ในการอัพ stat อยู่ที่150ปุ้ง เท่าไหร่วะ 4,000 มันเป็นอะไรที่แบบน้อยมากไม่ใช่ 4,000 เนี่ย 40,000 หรอวะ 60,000ครับ 60,000อ่ะแล้วดูเลือด 300,000อ่ะเองจะกดรอ F หรือรอ skill ทุก skill cooldown กดเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่นะ <laughs> แต่พี่ส่วนตัวพี่เล่นอย่างนี้นะครับก็เป็น trick ละกัน มันจะฟาร์มเวลร้อยแล้วเราไม่เหนื่อยเลยสักนิดเดียว นะครับผม วิธีการสู้กับบอสของสไตล์คนอื่นนะครับอันนี้พี่ไปดูมาหลายๆคนก็จะแบบยืน skill หลบจุกจุ๊บจุ๊บจุ๊บโหแม่งโคตรมันตอนพี่นั่งดูชิดแม่งอย่างมันเลยพอพี่เข้ามาเล่นนะพี่ยืนเลย <laughs> ตีไปเลยลูกน้องยืนเลยเอาเลยเอาเลย <laughs> แรกๆก็ฟิตนะพี่ก็แบบหลบ skill ไว้สู้สู้แต่พอพี่แบบเล่นสายเลือดใช่ไหมพี่ก็ยืน มาดิ ตีรอด้วยนะตีกูให้ตายด้วย <laughs> ประมาณเนี้ยนะครับผมพี่ก็ยืนในจุดที่บอสมันผลักเราแล้วเราไม่กระเด็นเท่าไหร่อ่ะมันกระเด็นก็อยู่กับที่เนี่ยนะ แค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ให้มอนตีไปไม่ต้องไปช่วยอะไรมันหรอกเพราะช่วยไปอ่ะเลือดหลายล้านอ่ะมันก็ทำ damage แบบ60,000อ่ะทำ damage รอบละแสนนะอาจจะช่วยไม่ได้ไม่กี่วิเองนะครับผมซึ่งเราก็ต้องมานั่งกดปวดมืออ่ะบางคนอาจจะมี macro ช่วยกันไปแต่พี่ขี้เกียจกดอ่ะนั่นแหละง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเทคนิคในการฟาร์มสำหรับพี่เลยนะ สายคนขี้เกียจ แต่ถ้าเติมเงินมันอาจจะเล่นง่ายกว่านี้หน่อยนะครับผมแป๊บๆมันก็จบ แหละนะครับ อันนี้ก็ฟรีอ่ะ อาจจะเสียเวลาเรื่องเปิดไข่เรื่องอะไรตรงนี้เยอะนะครับแล้วก็เรื่องหาเงินที่จะไปด่านต่อไปนะครับผม แม่งโคตรน่าเบื่อนะครับช่วงแรกๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้มันไม่มีอะไรจริงๆมันหมดแล้วนะครับพอเราเวล100ปุ๊บก็รออัปเดตต่อไปแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ครับถ้าสงสัยตรงไหนครับอยากให้พี่ อธิบายตรงไหนหรืออะไรก็เม้นไว้ได้นะครับแต่ถ้าใครแบบ ยังไม่ลองเล่นแล้วอยากลองเล่นก็ลองเล่นดูได้นะ พี่ก็คิดว่ามันก็เพลินดีครับผม มันก็คล้ายๆ Anime Fighter ที่แบบภาพสวยขึ้นมีระบบต่อสู้ที่เราต้องสู้เองเลือดเองอะไรเงี้ยเจ็บเองมั่งหลบมั่งซึ่ง พอเราเล่นไปแล้วเราเริ่มโหดมันก็อาจจะไม่ต้องหลบ ต้องอะไรนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเราดูในอนาคตนะครับว่าถ้ามีแบบพวกบอสระดับโหดมายืนแทงไม่ค่อยไหวเงี้ย ถึงตอนนั้นอะเกมพี่คิดว่ามันน่าจะมันอยู่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะก็เดี๋ยว มีเกมอื่นๆนะครับที่น่าสนใจหรือ เรียกว่าไง สายฟรีเล่นได้เดี๋ยวพี่จะลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ไปแล้วนะครับบายจ้าอู้บอสเกิดอีกแล้วฆ่าบอสเสร็จปุ๊บบอสเกิดปั๊บ